มนรัก มาแล้ว เออ
เสียงปรบมือสักครั้งพี่น้อง
มนรักมาแล้วดวงแก้วมาด้วย น้ำเพชรคนสวย มากัน ทั้งสามที่จีบคนเล่นพระเอก ศรรามขอ กราบงามๆด้วยความเต็มใจ ขอ กราบที่ตัก ผู้เป็น เจ้าภาพขอ กราบขอกราบขอไหว้ ขอไหว้ คุณหญิงคุณนา คุณย่าคุณยาย ทั้งหญิงชายขอ ไหว้ ทุกคน กราบคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศรัทธา มาสร้างกุศล ต่างเข้าในวัด เพื่อตัดกังวล มาสร้างกุศล ทำบุญ ทำทาน อีกทั้ง แม่ครัวที่แสนน่ารักเสน่ห์ปลายจวักทั้งข้าวทั้งหวานทั้งข้าวกับ ได้รับประทานลิเกลูกหลานรักท่าน ไม่ลืม ถ้ารักศรรามติดตามอย่าขาดกราบเจ้า อาวาสกราบท่านสมภารหลวงพ่อสั่งจัดให้ วัดมีงานหลวงพ่อสมภาร อย่าลืมลาน ศรราม ขอไว้พรเป็นกลอนแลให้หนุ่มสาวเท่าแก่พ่อแม่ทั้งหลาย ชายหญิงหญิงนั่งโปรดฟังบรรยายให้ท่าน ทั้งหลาย จงคลายวรให้ท่านสมหวัง ดังตั้ง มโน ให้ท่านสุขโข สโมสรให้ท่านสุขใจ เมื่อแบงค์ให้พรอย่าได้เดือดร้อนไปทุกเวลา อีกทั้งอายุ จงอมตะขอ ให้วันนะท่านจงผ่องโสภา อีกทั้งกำลัง และวังชาทั้งโรคโรคา อย่าได้มารบกวน ขอให้ท่านนี้จงมีเงินใช้ มีห้างใหญ่ๆมีไรนาสวน รถบัสรถเบนซ์เป็น ขบวนทั้งหมด ทั้งมวลให้ท่านจงมี ร่ำรวยทุกท่านนะครับ คอแห้งเหลือเกิน
นะครับ
ให้คอ โอ้
โอ้โห หายไปจิบน้ำอะไรออกมาเดินไม่ตรงทางเลยหนู
ใครเอาน้ำอะไรมาให้กินเนี่ยงกเนี่ย
ไม่รู้
สิงแก้วขี้เมาเพราะเหล้าในขวดเอาเหล้ามาดวด เอาขวดมาอุ้ม เป็นหนุ่มขี้เมา พิษเหล้า มาลุมดื่มเหล้าเขากลุ่มเป็นหนุ่มขี้เมา
นี่ครับหนูๆน้องๆดูได้นะครับนี่คือการแสดงนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณ นี่คือการแสดงนะครับหนูๆน้องๆดูได้แต่อย่าไปทำเยี่ยงอย่าง
เขา ว่าเมาเหล้า ยังมีวันพักเขาว่าเมารัก มันหนักกว่าเหล้า เขาว่าเมารัก มันหนักไม่เบาแต่คน เมาเหล้า นั้นเมา
พร้อมด้วยน้องบาส
เกเร
น้องไอ้เฟลน้องโฟกนี่ เฮ้ยโอ้โห เมากันทั้งแก๊งเลย
ชีวิตสอนรามเคยงามสง่าผิดศีล พ่อห้ามสุราเขาห้ามถูกพ่อตัดสิทธิ์ชีวิตเสื่อมทราม
พร้อมด้วยน้องเต๋า
ชีวิตรุ่มราม
เฮ้
เพราะดื่ม
ย
สุรา
โอ้โหเมากันทั้งแก๊งเลยครับนี่ ไอ้นี่ใส่เสื้อสีแดงจะเข้าทรงไงหนู เฮ้ย ขอบคุณรางวัลหน้าเวทีด้วยนะครับ
เอานะ
อย่าลืมครับพี่น้อง สิบห้าพฤษภาคมนี้ ฝากดูภาพยนตร์โรงใหญ่ที่พระเอกศรรามแสดง
ใช้คนเมาถ่าย
เรื่องพี่วันมาสอนนะครับ วันที่ สิบห้าพฤษภาคม เข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ นี่ครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ฝากติดตามเป็นกำลังใจกับพระเอกของเราด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณสาวน้อยนะ
ครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทสมานกุลกัน
เป็นคนที่เล่า สาวสาวไม่เฉียดคุณพ่อก็เกลียดคอยเบียดคอยบังสอนรามวันนี้ ไม่มีตังของเงินผมบ้างกี่ตังก็เอา
ไอ้หนูเดินกองกลางมาระวังจะล่วงมานะเอ้ย
เอา เอานะ
โอ้แล้วทำเมาได้เหมือนซะด้วยนะนี่
เมื่อ ขอโทษครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าเมาจริงเมาท่านต้องปรีชาตีตะโคนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้เงินใส่มือจะซื้อข้าวแกงได
ไอ้หนูห้น้าเวทีลูก
ใบแดงๆจะแบ่งซื้อเรา อะไรอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย มีสติดีๆดูดิแม่เขาเอาอะไรมาให้อ่ะ
อะไรเพื่อน
เอามาให้กูแก้มเราอ่ะ
เอาหมอนเอาหมอนมาให้
เหรอ
เออ
กูง่วงพอดีเลย ได้หมอนนั่นลูกหนึ่ง
เออเอาหมอนทองมาให้
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
อ่ะรับไปดิ ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณ
ขอบคุณขอบคุณแม่นะครับนี่เอาที่เป็นหมอนทองให้กับพระเอก
แม่มากๆครับ เอา ทุเรียน มาให้ กูถือให้แม่มึงกูกลัวจังเลย
อะไรก็รับไปดิ
มึงวางเฉยเดี๋ยวกูช่วยไอ้แก้ว
ฮะ
เดี๋ยวกูช่วยมึง
ได้เงินใส่มือจะซื้อข้าวแกงได้ใบแดงๆจะแบ่งซื้อเหล้าต่อไปงานบวช เทขวดน้ำเมารู้ตัวว่าเรา นั้นเมา ไม่ดี คนเมาขับรถ เออ เออ เออ
ครับครับ
คนเมาขับรถ
เยี่ยมแล้ว
แล้วหมดสภาพคนเมาแล้วขับ เขาจับเขาจี้ กินเหล้าเงินเปลืองมีเรื่องต่อยตี ฆ่ากันเป็นผี ก็มีมากมาย ให้คนเมาถ่ายรูปนะ แม่สวยว่านะแม่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับรางวัลทางด้านนู้นนะครับที่มอบ
อืออือ
โอ้โห
อือ เออ อืออือ คนเมาขับรถแล้วหมดสภาพคนเมาแล้วขับ เขาจับเขาจี้ กินเหล้าเงินเปลืองมีเรื่องต่อยตีฆ่ากันเป็นผี ก็มีมากมายกินเหล้าเมามากซ้ำซากเราหรือหากคนนับถือ ในครั้งสุดท้ายเดินขวางถนน เดินพ้นน้ำลายกินแล้วน่าอายเดินสายโซ เซ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
คิดถึง ญาติมิตรที่ติดที่ตามเคยรักศรรามว่างามว่าเก๋ จะเลิกเกกมาเลขอเป็นพระเอกลิเกรักพี่ป้า นะเจ๊ที่ทุ่มเท เอาใจ หากใครให้แบงค์ใบแดงก็รับเป็นเงินเป็นทรัพย์จะรับเอาไว้
ขอบคุณครับ
แบงค์ยี่สิบก็รับได้
เหรียญห้าเหรียญสิบเลยหลาน
ก็รับได้
โอ้โห
รับหมดเลย มีใครให้หรือเปล่า หากใครให้แบงค์ใบแดงก็รับเป็นเงินเป็นทรัพย์ จะรับเอาไว้ จะนอนกบตลอดจะนอน กอด มาลัย
เอออ้วกอ้วกเสียดายของอย่าอ้วกกินไปเยอะมึง
พ่อแม่ที่ให้ สอนราม จะไม่ลืม
จะถึงไหมเนี่ยคืนนี้ไอ้หนู
อ่าเดี๋ยวผมช่วยประคองไป เดินสองเก้าถอยหลังสามเก้ามึง ตีสองก็ไม่ได้
เออ
อ่า เฮ้ย เลยเวทีนั่งกับแม่ก่อนนะแม่ขอถ่ายรูป
เอา ขอบคุณครับ
อ่ากูถ่ายใช่ไหม
อ่าแม่ยิ้ม
เออถ่ายอ่ะไม่ยิ้ม
ยิ้ม
ไม่ใช่ มึงถ่ายคู่กับเขา
อ่ะอ๋อ
มึงนี่ตลกยิงเชียว
อ่า
อืมแม่มองเขาสิจะมองผมทำไมแม่ แม่เขาดูอะไรกูวะ ถ่ายรูป
มันถามได้ว่าแม่เขามองอะไร
ถ่ายรูปคู่มึงแต่เขามองไม่มองหน้า
อืม เราก็มองก็คิดว่าเป็นเลนส์กล้องอะไรมันก็
นู่นรางวัลรางวัล
ขอบคุณครับ
โอ้โหอาแม่ลงเรียกแล้วไปไปถ่ายรูป
เออถ่ายรูป เอาเอาหน้ามาแม่
กึ๊บแม่เหรอ เออนิดนึงนิดนึงอ่ะ
อืม
พ่อแม่ที่ให้ สอนรามจะไม่ ลืม
แม่ไม่ยิ้ม
พระคุณ นะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มอบให้พระเอกของเรา
แบงค์
ขอบพระคุณครับ
นะครับ ไอ้หนูด้านนู้นด้วยประโดนทางไหนก่อนลูก
แม่
เออ
มึงไปไหนก่อน